ไปดูหลายจุดทั่วกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานต่างๆเขาก็ light up ก็คือประดับประดาตกแต่งแสงไฟอันนี้สะพานทศมราชันนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเราก็ได้นำภาพมาออกในข่าวพระค่ำแล้วนะเป็นภาพปิดท้ายว่า เขาทำสวยเหลือเกินนะถ้าเกิดใครจะไปดูก็เขาจะเปิดช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะ light up แบบนี้ถึงวันพรุ่งนี้
อืม
จริงๆเขาเปิดมาตั้งแต่วันที่แปด
ค่ะ
นะก็ สะพานนี้แต่ตอนนี้เปิดใช้งานแล้วนะก่อนหน้านี้ตอนยังไม่เปิดเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบว่า มีแบบออกลงออกร้านอะไรคนก็ไปเดินกันสะพานสวยเลยคู่กันไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวอีกที่หนึ่ง อันนี้เราก็ไปตั้งแต่เด็กคุณเหมือนฝันต้องเคยไปแน่นอนหอบลูกจูงหลานไปดูกันถนนราชดำเนินตลอดทั้งเส้นทางนะเขาประดับไฟสองล้านดวงนะ
ค่ะ สวยค่ะ
ไล่มาเลยตั้งแต่นู่นเลยพระที่นั่งอภรสถานพระราชวังดุสิตพระที่นั่งอนันตสมาคม ลานพระบรมรูปทรงม้านะแล้วก็ยาวมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปจนถึงพระบรมมหาราชวังท้องสนามหลวงสวยงามมากตอนนี้ใครชอบถ่ายภาพนะเขาชอบถ่ายภาพกันตอนนี้ก็เปิดโหมดกลางคืนไปถ่ายภาพกันนี่ภูเขาทองนะ ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์นะเออสวยๆทั้งนั้นเลยก็เขาเปิดในส่วนของราชดำเนินเนี่ยจะเปิดถึงสิบเก้าสิงหาคมนะครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปดูความสวยงามกันได้นะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ